2 3 4 5 6 7มันนะปะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9แล้วก็10แล้วก็11แม่นบ่
แม่นหนึ่งกับหนึ่งลงไปนี่
1กับ1
แม่น
2
บ่ได้11กับหนึ่งกับหนึ่งตัว
นี่บ่
เออ เออนั่นละเก่ง
แล้วก็ 1อีก
ครับเก่งมาก เออแล้วก็ มาวงตรงนี้หาก่อน วงดำๆหาก่อน
1 2เบิ่งครับ นั่นบ่ในใจไง
เออในใจกันในใจ
หาเดี๋ยวนี้
ครับแล้วก็มานับอีกเก้าฟังข้างนี้
1
ครูต่วยมาสอนหนังสืออันน้องสตางค์เด้อมื้อนี้พี่น้อง
เก้าล่ะ
ไส
นี่1 2 3 4 5
แม่นบ่
1มันก็บ่แม่นว่ะ
นับเบิ่ง ให้มันได้เก้า
ลงล่ะ
เออนับนี่จากนี้ก็ได้
1 2 3 4 5มา1 2 3 4 5 6 7 8
เหลืออันหนึ่ง
9
นับรวมกัน ได้
1 2 3 4 5 6
นับดีๆเดี๋ยวมันหลง
1 2 3 4 5
<coughs> โห
6 7
อยู่บ้านแล้ว
8
อยู่บ้าน
9 10
อยู่บ้านอยู่บ้าน
11 12
อยู่เรือน
13 14
บ่
ตอบหนึ่งกับสี่เลขหนึ่งกับเลขสี่
โอ้ยไปเกี่ยวมีรถขี่
1เลขสี่เหมือนหมายเลขจานจังเลย
นี่ไงเลขสี่
คิดไป ไปไม่บอก
เฮ็ดของอยู่
ครับนั่นละเขียนลง
ตาย
อยากกินดีโด โอ้ยอยากกินปีโป้
โอ้ยไปมาซื้ออยู่นี่
โอ้ยอยากกินดีโด
เก่งมาก
วันเป็น
แปด
บ่
ระบายแปดก่อนนี่ แปด เร็วๆมันเหลืออีกเยอะครูก็ให้มาหลายแท้ลูกหลาโอ้ย8ก่อนลูกหลานี่8 ก่อน
อะไร โอ้ยต่อแล้วจะไปต่อให้
หนึ่ง
วง
โอ้ยอีกจักหน่อย
สอง
อีกจักหน่อยเนี่ยอีกจักหน่อยเนี่ย
โอ้ปวดมือละ
ให้มาหลายเอาลูกหลาถนัดซ้ายบ่แม่นบ่
สามทางนี้ทางนี้มันบ่ปวดใส่หรอ
มันเห็นหุงไหมล่ะ
สี่เห็น
ไผซื้อ ไผซื้อ
ก็จะใส่ของเขา
บ่ถนัด
เอาไปเฮ็ดเอาเองค่ะเอาไปเฮ็ดเอาเอง
กำลังโอชิ
ดินสอสิตกฟอง
เอาไปต่อทะเบียนเอาเองโลด ไอ้น้อยเราเฮ็ดให้อยู่บอกเราแล้ว
ระบายดีมันบ่เห็นหุง
บอกเอาไปเฮ็ดเอาเองกูสิลดให้อยู่
ได้เท่าใดล่ะ5ให้มันได้8
อืม
โอ้ยไปต่อเองโลดว่า30,000ตอนน่ะไปต่อโลด
อืม อืม อืม
มันขี้คร้านเฮ็ด
อืม
เออ เออ
หก เจ็ด แปด แปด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 
เฮ้ ข้างหนึ่ง8ข้างหนึ่ง7 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เหลืออีก2จุดนี่ข้างล่าง
นั่นนี่นี่บ่
เออ
นี่ นี่บ่
อีกอันหนึ่ง แล้วก็นับรวมกันซิได้เท่าไหร่ นับรวมกันเร็วๆรับแล้วพี่น้อง
หนวดมือก่อนแป๊บนึง
มากล่ะมันเขขามันเจิกไหม ครูก็ให้มาหลายหลาย
นี่บ่
ครับนับรวมกันดำๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
ตอบ1กับ5นี่
หนึ่ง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  อยู่จากไหนก่อนวะ
นี่ไงเลข5นี่
คือหลังจาก
นี่ละ ลูกหลานถนัดแบบใดก็เฮ็ดโลด
ตั้งนานนะแบบ
เออแบบใดก็เฮ็ดเลย เอาที่ตัวเองถนัดมันถึงจะเขียนเป็น ลูกหลานอย่าโค้งใหญ่เลยติ เก่งพอละลูกหลานพอละ ระบาย6ก่อนนี่6ก่อน
เบิดนี่ล่ะหก บ่แม่นบ่เบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ดิ
แล้วก็เจ็ดข้างล่าง
นี่เจ็ด
นี่ เพิ่มอีกเจ็ด
นี่บ่
แม่น
นี่บ่
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
บ่แล้วก็เริ่มหนึ่งตั๊ว
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งเมื่อกี้นี่ หนึ่งเมื่อกี้นี่
ใส่
กับบักหล้านี่ไง ข้างหน้ามันหกไง บักหล้าก็ต้องระบายอีกเจ็ด เอา
เจ็ดเลย
นี่เริ่มได้ละหนึ่งนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด
บักหล้าเอาง่ายๆ เอาจั่งซี้เบิ่ง บักหล้าได้เจ็ดแล้วแม่นบ่ เออ ระบายข้างล่างนี่ให้มันได้หกนี่ จั่งสิมาบวกกันได้ ระบายให้มันได้หก
หนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้า หก เออ
บวกกันบาดได้เท่าใด หกกับเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้ย
เก้า 10 11 12 13 14
ยังสิได้ 14 เจ็ดกับหก นับดีๆ เอาใส่ดินสอนับ
หนึ่ง
อย่าเฮ็ด เฮ็ดดีๆ จิ้มดีๆ
หนึ่ง
นั่น นั่น เป็นเล่นแล้วบัดนี้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามลงนี่
12 13 14 14
14 บ่ เก้า เออ หนึ่งกับสี่ จะเสร็จแล้ว เก่งจังเลย ทำเสร็จแล้วก็ไปนอนนี่ นับข้อนี้บัดเหลืออีกสองข้อจะเสร็จแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ถูกต้อง หนึ่งกับห้า
หรือเปล่าไม่รู้
เออ ลากลงไป บ่แม่น เลข 5 ลบออกก่อนนี่ เลข 5 แบบนี้
หรอ
เอาที่ตัวเองถนัดนะ
โอ้ย
เออ ลบให้หยัง บักหล่าก็ลากลงไป โค้งๆ
เขาขีดตรงๆ
เออ แล้วก็ลากลงไป พอแล้ว อย่าลากยาวติ เนื้อที่มันบ่พอ
ก็เติด
ลบออกหมดก่อน เนี่ย มันเลยมาตัวนี้
โอ้ย เขียนคืนให้มันก่อน
เออ เขียนเลข 5 บัดนี้ ดูตัวอย่าง
นี่มันบ่
โค้งไปทางหัว เออ พอแล้ว
อุ้ย
เก่งเก่ง
งาม
เก่ง นี่นับตัวนี้บัดนี้ เหลือหนึ่งข้อจะเสร็จแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
เจ็ด เออ หนึ่งกับสาม เก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย คนเก่งของยายเสร็จแล้วครับ เบิ่ง เบิ่งใส่ป้าลุงเบิ่งก่อน
ตัวนี้บ่ส่งอะไร
ฮะ นี่จะขอบูนี่ บักหลายหนึ่งพี่น้อง คน
จังได๋ก็ต้องฝนนี่ต่อ
ความสามารถของน้องสตางค์
ระบายสีได้ใหญ่
ฮะ
ระบายสีเด้อ
ครับ นี่เด้สีอยู่นี่
ขอตัวกินขนมปังก่อน
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อ
สวัสดีครับป้าลุง
<laughs> สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
EP หน้า หามีการบ้านที่ได้ป้าลุงเบิ่งเด้อครับ
เออ